เชียงคาน เมืองเล็กๆริมโขง จังหวัดเลย หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับบรรยากาศสุดคึกคักในช่วงหน้าหนาว แต่วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเสน่ห์ของเชียงคานในมุมที่ต่างออกไปครับ นั่นคือช่วง low season หรือหน้าฝนกับ one day trip ครับ วันนี้เราจะออกเดินทางกันเริ่มต้นที่วัดภูควายเงิน ชมความงดงามของรอยพระพุทธบาทและกองทัพกระต่าย
เอามาแก้บนแล้วก็มันก็ขยายพันธุ์
จากนั้นไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของแม่น้ำโขงที่แก่งคุดคู้
น้ำแบบเยอะมาก โอ้โห เสียงน้ำเนี่ย
ช่วงบ่ายเราจะไปพักผ่อนกันแบบ slow life ที่คาเฟ่บ้านติดดินครับ ก่อนจะไปปิดท้ายช่วงเย็นด้วยการชมพระอาทิตย์ตกดินที่สกายวอล์กเชียงคาน
โอ้ย สกายวอล์กเชียงคาน แดด
และเดินเล่นหาของอร่อยๆที่ถนนคนเดินเชียงคานครับ
เมี่ยงคำเชียงคานนะคะ อร่อยมาก
Signature ของเชียงคาน ไข่ปาล์ม ใจเอ๋
ไปดูกันว่าเชียงคานหน้าฝนจะเป็นยังไง และมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมบ้าง ตามมาดูเลยครับ